วันนี้ฝนตก ไม่มีลูกค้า ยังไม่มีลูกค้าเข้ามา ยังไม่มีงานทำนะครับ ก็เลยนั่งดู การแข่งขันตะกร้อ นะตอนนี้ก็เป็น ระหว่างทีม เมียนมากับมาเลเซียนะครับมาเราก็ดู ไปตอนนี้มีการถ่ายทอดสดผ่านทางด้าน YouTube นะฮะ เราก็เลยมาเปิดดูนะครับนะฮะก็เห็นว่า ก็เพลินดีนะครับเพลินดี เนาะเดี๋ยวช่วง บ่ายๆเย็นๆก็คงจะมีลูกค้าเข้ามาที่บุญจินดารีสอร์ท นะฮะเราก็คงจะได้ทำงานด้านบริการของเราต่อไป นะครับ เพื่อนๆครับใครที่สนใจอยากจะ กำลังหาที่พักอยู่นะครับนะฮะกำลังหาที่พักอยู่ก็ลองมา พักกันได้ครับที่บุญจินดารีสอร์ทพิษณุโลกนะครับ เนาะเราบริการแบบกันเอง นะครับบริการกันแบบ ครอบครัวแบบพี่แบบน้องเลยนะครับนะเรามีอาหารกลางวันไอ้โทษฮะเรามีอาหารเช้ามี ที่พักหลายแบบนะครับเรามาพักกันที่บุญจินดารีสอร์ทพิษณุโลกนะครับโทรมาก่อนได้เลย 081-962-4426 นะครับหรือ 081-972-4894 นะครับตลอด เวลานะ24 ชั่วโมงเราบริการ นะครับบุญจินดารีสอร์ทพิษณุโลกนะครับ